ครับสวัสดีครับวันนี้ท่านจำได้ไหมครับว่าบ้านหลังนี้ที่อยู่ด้านหลังผมนั้นนะครับเราเคยมาถ่ายกันตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มทำพื้นผนังแล้วก็หลังคาโฟมโดยทีมงานช่างการนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่นี่เดี๋ยวจะพามาดูว่าวันนี้บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนของการฉาบปูนแล้วก็รอในส่วนของการทาสีแล้วนะครับไปดูกันว่าเริ่มต้นของบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรบ้างครับก็เป็นบ้านส่วนที่ต่อเติมออกมานะครับเป็น2ชั้นนะครับ2ชั้นแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดเสาเป็นเหล็กนะครับเสาเป็นเหล็กแล้วก็พื้นที่วางชั้น2นั้นก็เป็นวางด้วยโครงเหล็กแล้วก็วางโฟมอยู่ข้างบนนะครับเหล็กก็ทาสีกันสนิมปกติโฟมวางอยู่ด้านบนนะครับพื้นด้านบนก็เป็นการฉาบด้วยเทด้วยคอนกรีตนะครับส่วนผนังที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับนี่คือส่วนที่เหลือโฟมบางส่วนนะครับนี่ผนังก็เป็นก่อด้วยโฟมสังเกตดูนะครับนี่คือรอยต่อที่ไปชนกับผนังก็ยังคงเป็นเนื้อโฟมนะครับแล้วก็ฉาบปูนนะครับติดตั้งท่อร้อยสายไฟได้ตามปกตินะครับในส่วนนี้นะครับนี่พาไปดูข้างในนะครับก็เป็นส่วนของพื้นที่ผนังโฟมในส่วนของห้องน้ำครับห้องน้ำด้านใต้ดูจากด้านใต้นะครับด้านใต้ก็ยังคงเป็นพื้นโฟมทั้งหมดนะครับในห้องน้ำแล้วก็มีกาวต่อโฟมคือเอสโฟมรอยต่อนะครับแล้วก็มีท่อที่ต่ออยู่ด้านใต้เจาะรูนะครับนี่อยู่ด้านใต้นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่าพื้นด้านบนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราขึ้นมาที่ ชั้น2แล้วนะครับชั้น2ผมพาไปดูในส่วนของห้องน้ำก่อนนะครับจากด้านใต้เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับเป็นส่วนของ ชั้นล่างนะครับพื้นก็คือโฟมด้านบนเห็นไหมครับนี่เป็นโฟม วางไว้แล้วก็ฉาบปูนเสร็จเทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจาะรอยท่อต่างๆนะครับก็ไม่มีปัญหา อะไรนะครับก็สามารถที่จะทำได้ปูกระเบื้องได้ทำเสร็จนะครับก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านี่คือพื้นผนังแล้วก็หลังคาโฟมนะครับนี่คือส่วนของห้องน้ำส่วนนี้นะครับไปดูส่วนของพื้นห้องที่ต่อเติมด้านนอกด้านข้างกันครับ นี่คือส่วนของด้านข้างที่ต่อเติมออกมานะครับก็เป็นส่วนของ พื้นผนังแล้วก็หลังคาโฟมนะครับหลังคาโฟมทั้งหมดนะครับที่ทำอยู่นะครับในส่วนที่ต่อเติมส่วนนี้นะครับออกมาเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงของอาคารที่ต่อเติมออกมานะครับอันนี้คือจุดที่ผมยืนอยู่ตอนเริ่มต้นที่ถ่ายให้ท่านเห็นนะครับนี่ก็เป็นส่วนของภายในของอาคารนะครับหลังจากทำเสร็จนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าผนังนี้ เป็นโฟมหรือเป็นอะไรนะครับก็น้ำหนักอะไรก็ตามปกตินะครับสามารถเตรียมไว้สำหรับในการติดตั้งวงกบประตูต่างๆได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือเป็นส่วนของส่วนที่ต่อเติมนะครับทั้ง2ชั้นนะครับน้ำยาที่ใช้นะครับคือน้ำยา เอสโฟมนะครับเอสโฟมของอาจารย์สำเริงนิพริ้งนะครับของแท้ต้องมีรูปนี่ครับอาจารย์สำเริงกอดอกอยู่แบบนี้นะครับก็เป็นส่วนของการต่อเติมบ้านออกมาเป็น2ชั้นพื้น ผนังและหลังคาโฟม ถามว่านี่คือส่วนของหลังคาโฟมที่ท่านเห็นนะครับเป็นว่าด้านบนนั้นเป็นโครงเหล็กที่วางไว้นะครับ แล้วก็เป็นโฟมวางไว้แล้วข้างบนก็ติดด้วยเมทัลชีตอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังติดตั้งในส่วนของรางน้ำนะครับ แล้วก็มี รอบข้างที่ปิดด้วยโฟมอย่างสวยงามนะครับ ในส่วนนี้รอบข้างที่ปิดด้วยโฟมนะครับ นี่คือด้านข้างที่ปิดด้วยโฟมนะครับฉาบปูนเสร็จก็จะไม่รู้ว่าข้างในคือโฟมนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับที่ผมพามาดูบ้านหลังนี้ก็เป็นการต่อเนื่องนะครับ จากที่เราเคยเห็น ตอนแรกนั้นเป็นโฟมทั้งหมด ตอนนี้ก็เป็นโฟมฉาบปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแทบมองไม่ออกนะครับว่าที่ทำเสร็จแล้วบ้านหลังนี้สร้างด้วยโฟม เป็นเหมือนกับผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วไป วัสดุที่เราใช้แทนคือว่าจากเดิมเป็นอิฐมอญอิฐบล็อกอิฐมวลเบา ก็มีประเภทที่ 4 ขึ้นมาคือโฟมฉาบปูนครับ ความแข็งแรงนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ก็สามารถที่จะนี่ครับเจาะ ท่อตามปกตินะครับ ติดแอร์ได้ไหมติดแอร์ได้ครับ นี่คือในส่วนของที่มีการเตรียมไว้นะครับสำหรับในการติดตั้งแอร์นะครับ ติดตั้งแอร์หรือติดตั้งต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงได้ตามปกติครับ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมพามาดูนะครับ อันนี้เราอยู่จากชั้นล่างขึ้นมาชั้น 2 เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างที่เป็นภาพรวม แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนี้ใช้ EPS foam ในการสร้างบ้าน แล้วก็ฉาบปูนด้วยปูนเสือมอต้าไปดูด้านนอกกันครับ นี่ครับก่อนลงไปให้เห็นว่าผนังนี้ก็คือผนังที่เป็นโฟมอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เจาะเพื่อที่จะ ใส่ปลั๊กเข้าไปข้างในจะเห็นเป็นเนื้อโฟมอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับคือภาพรวมของอาคารส่วนที่มีการต่อเติมหลังนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งหมดนั้น พื้นชั้นหนึ่งก็ใช้เป็นโฟมวางลงไปบนโครงเหล็ก แล้วก็เทคอนกรีตหนา 5 เซนนะครับ พื้นชั้น 2 ก็เป็นส่วนของโฟม แล้วก็ วางโครงเหล็ก วางโฟม แล้วก็เทคอนกรีตหนา 5 เซนนะครับ ดาดฟ้าที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำวางโครงเหล็กก็ใช้โฟมนะครับ ส่วนทีมงานที่เห็นอยู่ด้านนู้นนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งในส่วนของรางน้ำบ้านหลังนี้ถ้าเกิดท่านดูเผินๆนะครับ ก็เป็นผนังฉาบปูนปกติ ไม่มีอะไรที่จะบอกได้ว่าเป็นผนังโฟมอยู่ด้านใน ถ้าเราไม่เห็นระหว่างการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นบางท่านที่มาดูนะครับ หลังจากสร้างเสร็จตกแต่งทาสีนะครับ ก็จะไม่มีอะไรที่จะบอกแล้วว่าเป็นผนัง โฟมหรือเป็นอะไรวัสดุโฟมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทาสีนะครับ ซึ่งสีที่ใช้ก็ตอนนี้สั่งมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีรองพื้นปูนใหม่นิปปอนเพนกับสีรองพื้นปูนเก่านะครับ แล้วก็ทาสีทับหน้าก็เป็นแคตตาล็อกที่เจ้าของบ้านจะเลือกสีแล้วก็มาทาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็นี่คือส่วนหนึ่งที่ให้เห็นว่าบ้านโฟมทำได้แข็งแรงเย็นปลอดภัยครับ